ข้างบนอ่ะไม่มีเออเดี๋ยวค่อยขึ้น
ตอนนี้นะคะ
เดี๋ยวขึ้นไป
เดี๋ยวยุ้ยจะมาโชว์ทำการกระดิกจมูกให้ดู
ไปถ้าเราเอาลงก่อนเราอยากเราบอกแม่บ้าน
เอออาจารย์นะสิ
ต้องรอยุ้ยมาสักครู่นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้ดูกัน
เหรอ เดี๋ยวเราเปิดสไลด์แล้วเราก็ลอง
เราก็อยาก
อะไร
อาจจะโดนเป็นกลุ่มแรกก็ได้เพราะว่าครั้งที่แล้วเรา
ขอต้อนรับมุกโกะนะคะ
ไม่ใช่
ที่จะมาเป็นผู้การแสดงอีกคนหนึ่งด้วยนะคะ
เออตอนนี้หิมะถล่มไปแล้ว
เขาอ่านหนังสือกันอยู่
ไปเรียนกันดีกว่า
ทีมไปนั่งข้างบน
ยุ้ย
ไม่เอายังไม่อยากไป
เถอะ ทีม
เลทหน่อย
นี่มันก็เลทแล้วนะ
เจอกันข้างบนนะจ๊ะ
ยุ้ยมาทำท่ากระดิกจมูกให้ดูเร็ว
เลทไปเถอะ
ทำท่าอะไรนะ
กระดิกจมูก
เล่งจมูกท่ากระดิกจมูกเลยใครทำได้หรอ
เล่ง
เล่งได้อย่างเดียว
กระดิกรูจมูก
มึงอะดิกระดิกได้
เอา ขนในจมูกกระดิก
เล่งเล่งจมูกดิเล่ง
มึงทำดิ
เดี๋ยวมันแตกไงยุ้ย
ท่าเล่งจมูก ท่า
ทำดิ
ปิดแล้วเหรอปิดทำไมอ่ะไปไหนกันอ่ะ ห้อง ไม่น่าเข้าไปเหรอ
ทำไมอะ
จะไปลองถือไม้ เออเนี่ยมึงเอานี่ไปลองเปิดวีโอไปละลงหน้าจอคอมเนี่ย
เมื่อยหน้าก็ต้องนวดหน้า โอ้ยโอ้ยกามค้างอะ
ไป อี ไปนั่งข้างบนเถอะ
ไหนดูซิเอาดูซิ